ข้อเข่าข้อเข่ามากคือมันเป็นยังไงครับตอนนั้นบวมค่ะข้อเข่าข้างซ้ายเนี่บวมมากโอ้เดี๋ยวผมลืมดูอายุคุณกิษณาคุณยายเจ็ดสิบหกแล้วหรอฮะค่ะจริงเหรอฮะโอ้เจ็ดสิบหกมีปัญหาเรื่องข้อเข่าเบาหวานนิดหน่อยความดันนิดนึงผมว่าอยู่สักร้อยยี่สิบฮะข้อเข่ามันเป็นไงครับคุณยายฮะก็เดินแล้วมันมันนั่งแก๊กๆค่ะแล้วก็ปวด ถ้านั่งนานๆอย่างนี้จะจะบวมนะคะตอนเนี้แต่นี่ไม่บวมแล้วนะคะเป็นสองข้างป่ไหมคะก็ทั้งสองข้างค่ะเวลาจะเป็นจะเป็นสองข้างสมัยก่อนก็คือนั่งนั่งนั่งเก้าอี้ก็เป็นเหรอบวมเลยค่ะเนี่ยอย่างนี้ถ้านั่งพับเพียบไม่ได้เลยไม่ได้เลยค่ะไม่ได้เลยไปหาคุณหมอไหมฮะก็ไปหาค่ะคุณหมอก็จะฉีดยาแต่ยังไม่ได้ฉีดเพราะไม่กัวดเจ็บก็เลยไม่ฉีดหกลัวดเจ็บไม่ฉีดคุณหมอแนะนําอย่างอื่นไหมครก็ให้ยามาทานนะคะอื ยาแก้ปวดแต่ก็ไม่ค่อยได้ทานเพราะก็กลัวอย่างอื่นแจ๊กแจงนะคะครับแล้วท่านบอกไหมครับว่าวิธีการรักษาให้หายก็ไม่ได้บอกอะไรเพียงเพียงแต่ว่าถ้าเป็นอีกก็มาอีกก็แล้วกันอะไรอย่ายาทามาอะไรอย่างเงี้ยคือถ้าปวดอีกก็มาหาอีกมาหาอีกถ้าไม่ปวดก็ไม่ต้องมาค่ะวิธีใัยว่าเป็นอะไรไหมครัคุณหมอบอกไหมครัอ๋อกระดูกหมอเอ็กซเรย์แล้วกระดูกมันมันมันทับกันอยู่ค่ะตอนแรกนะคะครับ หัวเข่าันทับงอทับไม่เจอมไม่อักเสบแต่มันทับกันต่มันทับกันแล้วมันก็อักเสบตอนนั้นมันมันเกิดจากอะไรฮะอาจารย์นภัยครับคือคือยังงงกระสับอยู่ว่ากระดูกมันทับกันนี่เขาบอกเป็อยังไรนี่ยตรงนี้ยฮะข้อหัวเข่าฮะเพราะว่าเคยล้มเหมือนกันเคยล้มเคยล้มค่ะข้อตรงหัวเข่าเนี่ยแสดงว่ามีอาการเสื่อมมั้งฮะเพราะว่าเอ็กซเรย์มาแล้วเห็นนิดหนึ่งว่าข้อมันทับกันอยู่ค่ะ ครุ่นิดหน่อยมันขบแต่หมอบอกว่ามันอาจจะเคลื่อนที่แล้วก็มากดกันอยู่อะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่ยังแปลกใจเลยว่าไม่มีข้อเสื่อมแสดงว่าแข็งแรงมากเลยก็ยังไม่เสื่อมค่ะไม่เสื่อมใช่ไหมคะไม่หมอบอกมันไม่เสื่อมก็คุณหมอแนะนําไม่ได้แนะนําอะไรอย่างอื่นเลยผ่าตรงผ่าตัดไม่ได้บอกไม่ค่ะแต่ปวดก็มาค่ะไม่ปวดก็อยู่บ้านทายาไปแต่ชินที่มันบวมอะค่ะ บวมหมอเขาก็เดิบวมทุกๆก,กี่วันครับเวลานั่งอย่างเงี้ยหานั่งนานๆน่าจะบวมหรือว่าไปไหนนั่งรถไปเงี้ยบวมค่ะแล้วตอนที่บวมคุณยายทําไงครับก็ทาแต่ยาค่ะทายาไปเรื่อยๆไปไหนก็เอายาทาผ้าพันมางอยาทาบางแล้วดีวขึ้นไหมคะแล้วก็เไปไ็ปไหนหายๆค่ะกลับมาบ้านแล้วจะนอนเงี้ยเวลาจะลุกทีเงี้ยปวดไปหมดเลยไปกลางเช้านะคะ าขาจะลุกเนี้ยปวดเพราเขาค่ะแล้วตอนนี้พอดีมาดูรายการนี้ค่ะครับพอดีแฟนก็บอกว่าเอะในการนี้ลองลองโทรศัพท์มาสิก็เลยโทรมาก็เอาไปทานก็รู้สึกลึงก็ดีขึ้นนะคะลุกคล่องตัวขึ้นทำไมถึงเชื่อในผลิตภัณฑ์ของบิมก็แฟนเป็นคนที่ไม่เชื่ออะไรเลยนะคะ เชื่อยากมากเอผมก็ถามมาหลายคนนะรายการเราแฟนเราเนี่ยแฟนรายการเราคือคนที่จะไม่เชื่อใครง่ายๆนะฮะแต่กลับมาเชื่อพวกเราเขานั่งดูอยู่เนี้ยเขาแบบเอ๊ะโทรจับสั่งให้หน่อยสิแล้วก็เอ๊ะแปลกใจเหมือนกันเอ๊ะทำไมคราวนี้สั่งได้ไงก็เลยอ่ะอ้โทรก็โทรก็เลยโทรมาสั่งให้เขาก็ปวดหัวเข่าเหมือนกันค่ะแฟนก็ปวดหัวเข่าเหมือนกันเสร็จสั่งสีอะไรครับ สีชมพูค่ะแล้วเริ่มทานยังไงครับคุณยายก็เช้าสองเม็ดเย็นสองเม็ดนะือแล้วก็ดีขึ้นค่ะกี่วันดีขึ้นฮะก็รู้สึกประมาณเดือนหนึ่งค่ะทานสองคนนะประมาณเดือนนึ่งค่ะรู้สึกดีขึ้นจากอาการของคุณยายเองน่าจะมีอาการอักเสบคือถ้าบวมเนี่ยมันบอกถึงการอักเสบอยู่ละค่ะ ปกติถ้ามีการอักเสบขึ้นมาก็คือปวดบวมแดงร้อนอะไรอย่างเงี้ยแล้วแต่จะมีอาการอะไรบ้างซึ่งการรักษาของของแพทย์เองส่วนใหญ่ก็คือจะรใช้ยาต้านการอักเสบมันก็มันก็จะไม่อักเสบค่ะมันก็จะไประงับอาการอักเสบอันนี้มันก็ไปดูแลที่ปลายเหตุนั่นแหละมันอักเสบก็ระงับซะแต่พอเราต้องไปเดินใหม่มันก็อักเสบขึ้นมาใหม่มันก็เป็นเป็นหายหายเป็นเป็นหายหายอย่างนั้นแล้ววิธีการหมอคือต้องเพิ่มปริมาณยาหรือยังไงฮะ ก็ไม่ค่ะถ้ามันตอบสนองต่อยาที่เคยให้เขาก็จะให้ยาเดิมนะแต่จริงๆเขาก็จะให้คําแนะนําว่าอย่านัง่งห้อยขาอย่านั่งพับเพียบอ,อะไรเงีย้ยออกกําลังกายพอสมควรค่ะแล้วจะให้ไปอยู่ท่าไหนล่ะคุณยายบอกนั่งท่านี้ก็บวมแล้วจะไปอยู่ท่าไหนดีนะฮะเออตอนนั้นลาคาญมากเลยค่ะทำไงแต่เอ๊ก็พอฐานนี้แล้วถูกเออดีขึ้นฮะ ไม่บวมไม่อะไรนี่มานั่งตั้งวันยังไม่บวมทุกเทีวันนี้บวมแล้วอาจารย์ครับผมผมเรียนถามนิดนึงว่าอย่างยาที่คุณหมอจ่ายให้ในกรณีของการต้านการอักเสบมันจะมีผลหรือว่ามีฤทธิ์ข้างเคียงหรือทําให้เปิดผลข้างเคียงต่อร่างกายไหมฮะข้างเคียงเยอะมากค่ะคือถ,ถ้าทานเป็นประจําถ้าทานเป็นประจําก็คือจะมีผลต่อไตแล้วก็ต่อตับต่อไตนี่มีเยอะมากแล้วผลต่อตับเพราะมันทําลายที่ตับแล้วถูกขับออกทางไตนะคะก็ส่วนใหญ่หมอเขาก็จะเช็ค ด้วยถ้าให้ยาพวกเนี้ครับคือมันจะมีบางโรคที่จะต้องทานยาพวกนี้อยู่ตลอดเวลาเช่นโรครูมาตอยข้ออักเสบรูมาตอยอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่ของคุณยายนี่คิดว่าไม่ใช่เพราะว่าเป็นเฉพาะที่เขาเนอะอันนี้น่าจะเกิดจากอาการที่ว่าสูงวัยขึ้นม,มันก็จะต้องมีเสื่อมไปตามธรมมธรมชาติน,นะคนะค่ะแต่อย่างกรณีของการทานบิมเพื่อดูแลอาการข้อเขา่า มันจะมีผลข้างเคียงไหมค่าบอาจารย์ครับครับเมื่อกี้นี้เราพูดถึงยาที่แก้ไขปายเหตุครับบิมของเราเราไม่ได้แก้ไขปายเหตุเราไปดูต้นเหตุที่ทําให้เกิดอาการนะครับแล้วเราก็พูดตลอดเวลามันง่ายๆเราขึ้นอยู่กับธรรมชาติของเรานี่แหละไม่เลือยขาวของเราอาการอักเสบของคุณพี่นี่นะครับผมเรียกคุณพี่นะนะก็ ก็เกิดขึ้นจากการที่ร่างกายของเรานี่มีเม็ดเลือดขาวขยันไปนะฮะมีการหลั่งสารสามตัวนะเอ่อ T.N.F. อ l ลฟ a ามากเกินไปหลั่งสารอิ인터ลูินหกมากเกินไปแล้วก็หลั่งสารอ터ลูินสิบเจ็ดมากเกินไปทั้งสามตัวเนี่ยเป็นตัวที่หลั่งมากเกินไปแล้วทำให้เกิดอาการอักเสบ ไปโจมตีตัวเราเองนะครับทำให้เกิดอาการอักเสบทีนี้คุณพี่ใช้สีชมพูสี่เม็ดต่อวันสี่เม็ดต่อวันนี่ชัดๆเลยสิบห้าวันมันก็ลดสารทั้งสามตัวฮะเมื่อลดสารทั้งสามตัวอาการอักเสบก็หายนะครับมันก็ตอบได้ง่ายๆเลยก็คือว่าต้นเหตุที่ทําให้เกิดอาการอักเสบถูกจัดการซะครับเราไม่ต้องไปแก้ไขที่ปลายเหตุแล้วอืครับ สุดท้ายแล้วยังต้องทานอย่างนี้ต่อเนื่องไปก็ก็หวังว่าสักระยะหนึ่งมันก็ควรจะจัดการหมดไปเลยนะนะก็แล้วก็คือคือต้องเรียนว่าผลิตภัณฑ์ใดก็ตามที่ฉมังฉมังอย่างนี้มันเป็นผลิตภัณฑ์ที่แก้ไขาอาการ,รนะครับ,รบถึงแม้ว่าจะไปปรับระดับผุมกันของเราก็ตามเมื่อเราอาการดีขึ้นแล้วถอยออกมานะถอยออกมาลดการใช้ลง แล้วถ้าอยากจะมีสุขภาพแข็งแรงต่อไปเรื่อยๆก็ไปใช้สูตรที่เราเพิ่มภูมิต้านทานให้กับตัวเราเองสีเขียวนะครับอย่างนั้นจะดีกว่าครับซึ่งคุณยายปรับหรือยังคะตอนนี้ปรับแล้วค่ะตอนนี้ทานสีเขียวมาสองขวดแล้วค่ะทนมาสองขวดแล้ว่น่าหัวเข่ากลับมาไม่น่าหน้าตาสวยขึ้นแล้วอาการหัวเข่าล่ะครับก็มันวนกลับมาไหมไม่ไม่ไม่บวมค่ะไม่บวมไม่ไม่ปวดเลยโอ้เดินเมื่อกี้เดินไปทานลูงก เมื่อกี้เดินไปไกลๆก็ยังเดินได้ค่ะโอ้แล้วของคุณตาล่ะครับของคุณตาก็ไปก็ได้ค่ะไม่เป็นไรไม่เจ็บเหมือนกันโอ้ถือว่ากลับมาแข็งแรงเลยนะฮะอย่างดูผิวพรรณดูคุณยายแล้วไม่เชื่อนะว่าเจ็ดสิบหกนะฮะแต่รู้สึกมันช่วยลดความอ้วนด้วยเปล่าคะครับมีสิทธิ์รู้สึกตอนนั้นชุดนี้ครับครับคือในใน ส่วนหนึ่งที่เราใส่เข้าไปในแคปซูลช่วยเร่งการเผาผลาญไขมันในร่างกายด้วยเมื่อก่อนชุดนี้เราจะเวลาที่นอนถ้าสมมติใช้ก่อนแคปซูลนะฮะใช้ก่อนนอนนะฮะเราจะพบว่าเหงื่อจะไหลนะตอนตอนเช้าจะมีเหงื่อก็มีการเผาผลาญเกิดขึ้นคมันก็ก็จะลดลงครับแล้วส่วนที่ลดลงคือส่วนที่เป็นไขมันเนาะ ครับ,รบก็ขอแสดงความยินดีกับทั้งสองท่านครับขอบคุณมากครับ Operation b i บิหรือ balancing immunity นะครับคือกระบวนการที่คณะนักวิจัยได้ทำการสกัดสารสรรพคุณสูงจากผลไม้และธัญ,ญพืชของไทยมาผสมกันในลักษณะเสริมประสิทธิภาพเพื่อให้ดูแลสุขภาพของร่างกายให้แข็งแรงพลิตภัณฑ์อาหารจากออ r บ t ริ n บิมไม่ชยานะครับ จึงไม่ได้ไปจัดการกับอาการผิดปกติต่างๆในร่างกายโดยตรงแต่ไปปรับระดับภุ้มกันของร่างกายให้สมดุลแล้วร่างกายก็ดูแลและจัดการผิดปกติเหล่านั้นตามธรรมชาติครับ